จะแน่ใจได้อย่างไรว่า คุณจะไม่เป็นโรคร้ายแรงในชีวิต ชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอน ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคร้ายแรง อย่างโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณ พ่อแม่คุณ หรือลูกของคุณ หลายคนไม่ได้ทำประกัน ส่วนคนที่ทำประกันไว้แล้ว ก็ไม่สามารถแน่ใจได้ว่า จะคุ้มครองได้เต็มที่ เพราะเด็กไปก็ไม่รับประกัน แก่ไปก็ไม่คุ้มครอง เพราะเราเข้าใจถึงความต้องการเหล่านั้น AIA จึงได้พัฒนาแผนประกันใหม่ที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณ AIA Health Lifetime คุ้มครองโรคร้ายแรงตลอดชีพ คุ้มครอง สาม กลุ่มโรคร้ายแรง ที่เป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตของคนไทย และที่พิเศษเหนือกว่า AIA คุ้มครองคุณตั้งแต่อายุ หนึ่ง เดือน จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี แล้ว AIA คุ้มครองคุณเต็มที่ยังไง ตัวอย่าง ถ้าตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งระยะลุกลามเมื่อไหร่ AIA เขาจ่ายให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย AIA Health Lifetime ถ้าเป็นมะเร็งระยะไม่ลุกลาม ประกันอื่นอาจไม่จ่าย แต่ AIA Health Lifetime จ่ายให้ก่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาถ้าเป็นมะเร็งระยะลุกลาม ก็จะจ่ายให้อีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ถ้าไม่เป็นโรคร้ายแรง และอายุครบ เก้าสิบเก้า ปี คืนจำนวนเงินเอาประกันภัยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอายุไม่ถึง เก้าสิบเก้า ปี และเสียชีวิตโดยไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง จะได้รับเงินผลประโยชน์เป็นมูลค่าเวนคืนเงินสด ไว้ให้แก่ครอบครัวที่รัก ถ้าคุณสนใจต้องทำยังไงบ้าง ชำระเบี้ยต่อเนื่องเพียงแค่ ยี่สิบ ปี เบี้ยคงที่ตั้งแต่เริ่มสมัครไม่มีเพิ่มตามอายุ เลือกกำหนดทุนประกันภัยเองได้ เริ่มต้น หนึ่งแสน บาท ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้รับความคุ้มครองมาก ซื้อได้ตั้งแต่อายุ หนึ่ง เดือน จนถึงอายุ หกสิบห้า ปี ไม่ว่ารุ่นเด็กหรือรุ่นคุณปู่คุณย่าก็ทำได้ ยิ่งซื้อตั้งแต่อายุน้อยๆ ยิ่งได้ความคุ้มครองนาน และเบี้ยก็ยิ่งถูก นั่นแหละครับ เหตุผลดีๆหลายอย่างที่คุณไม่อาจปฏิเสธ ทำประกัน AIA Health Lifetime ก็เหมือนคุณมีเกราะคุ้มครอง รับมือกับค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง AIA Health Lifetime คุ้มครองโรคร้ายแรงตลอดชีพ ที่ป้องกันได้แบบเต็มขั้น ให้คุณมั่นใจได้ทั้งชีวิต สนใจติดต่อตัวแทนประกันชีวิต AIA หรือ AIA Call Center หนึ่งห้าแปดหนึ่ง หนึ่งในการมอบความคุ้มครองเต็มขั้นจาก AIA